รถคันสุดท้ายแล้วรถอีกคันหนึ่งที่300กิโลเมตรเหมือนกันแต่คนจะงงว่ามันเร็วได้ไง ผมให้ตัวอักษรแล้ว ทุกคน รู้กันอยู่ใช่ไหม โอเค ใช่ครับผมหมายถึงบูรีหรือปกตินั่นเองฮะรถ
แม่งไม่มีอะไรให้ชนะเลยไม่กระเด็นตุ้ม
ช่วงแรกฮะ ซึ่ง มันเร็วถึง310ถึง330กิโลเมตรเลยฮะแล้วทำไมผมถึงบอกตอนนี้เลยก็ผมจะบอกว่าตอนผมอัดอยู่อะ มันกระเด็นตลอดเลยไม่รู้เป็นอะไรซึ่งผมโคตรไม่ชอบอะผมจะให้คุณไปลองเองแล้วกันผมไม่ว่านะ และนั่นก็คือทั้งหมดของวันนี้นะฮะ ซึ่งผมก็โชว์ให้ดูแล้วว่ารถคันไหนเร็วที่สุดส่วนปกตินะเหรอคุณลองไปลองเองเลยผมไม่ไหวละ
แน่ใจเหรอว่ารถคันนี้เป็นรถที่เร็วแรงที่สุดแล้วนะ เดี๋ยวผมก็จะลองพิสูจน์ดูนะผมว่าตามที่ไอ้ภูมันบอกกับผมว่ามันจะเร็วมากกว่า 300 mph ก็โดยประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะลองพิสูจน์ดูนะผมว่ามันเร็วจริงหรือเปล่าครับผม ไปตอนนี้นะผมก็อยู่ที่หน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผม และนี่ก็คือหน้าตาของบูเล่ครับผม หรือรถในชีวิตจริงก็คือปกติเวอรอนนะผมเป็นรถที่แบบ อยู่ในยุคที่ jailbreak นั้นเริ่มต้นขึ้นมาแล้วครับผม ซึ่งจะไม่มีขายแล้วนะผมก็เสียใจด้วยนะผม ตามที่ผู้บอกก็ผมว่ามันจะเร็วมากกว่า 300 mph นะผม ผมไม่รู้ว่าไอ้ค่านี้มันคืออะไรก็ผม แต่น่าจะเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นแหละครับผมในชีวิตจริงนะโอเคแล้วเรามาลองดูกันนะผมว่ามันจะเร็วจริงหรือเปล่าครับผม เส้นทางที่ผมจะไปกับผมนั่นก็คือจากตรงนี้ครับผม ไปเรื่อยๆครับผม จนถึงตรงที่สุดตรงนี้ผมตรงที่ไม่มีทางเลี้ยวกำลังจะเข้าเมืองคาร์เตอร์ซิตี้ครับผม เพราะว่าไอ้ตรงนี้ครับผม เวลาเลี้ยวก็ผมจะเร่งความเร็วแบบที่สิ้นสุดเลยครับผม คือแบบมันจะเลี้ยวยากมากผมก็จะสิ้นสุดอยู่ตรงนี้แล้วก็ลงทะเลไปเลยครับผม เอาเท่าที่แบบความเร็วที่ผมนั้นดูได้ครับผม ปาแต่เริ่มแล้วก็พร้อมกันเลยนะครับผม ไป ตอนนี้ก็ความเร็วอยู่ 150 ตอนนี้ก็กด V ไปด้วยครับผม เพื่อไม่รีเซ็ตนะครับผม อ้าว <laughs> อยู่ดีๆก็ ลอยครับผม โอเค เฟลครับผมรอบแรก มาแล้วผมขอเริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งนะผม ขอให้ผ่านด้วยเธอสาธุไป เริ่มอีกรอบหนึ่งครับผม round 2 ก็อันนี้ผมก็จะไม่กด V แล้วผม ผมว่ามันดูแบบ ยังจะชนยังไงก็ไม่รู้ครับผม ผมขอ round three นะผม ไม่รู้ว่า round three ครับผมจะประสบความสำเร็จได้จริงหรือเปล่าครับผม ผมจะลองรอบนี้ครับผม เป็นรอบที่จริงจังแล้วครับผม ไป ผมไม่กด V แล้วนะผม นี่ เอ้า
Hey, what happened?
อะไรวะเนี่ย อยู่ดีก็ตีลังกาเฉยครับผม เฮ้ย round four ครับผม เริ่มไป อ๋อ เข้าใจแล้ว มา round five ครับผม โอ้ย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 อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เกือบได้แล้วนะผม แต่ว่าเมื่อกี้มันเด้งดึงครับผม round six ครับผม หวังว่าจะไม่เด้งอีกครับผม เริ่มได้ อ่าฮ่าเห็นแล้วใช่ไหมครับผม เห็นแล้วใช่ไหมครับผมท่านผู้ชม ว่าผมประสบความสำเร็จได้แล้วนะผม ความเร็วที่ผมทำสูงสุดได้ก็ผม 333 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม เห็นไหมครับผม ไอ้ภูครับผม ถ้าเกิดมึงดูคลิปนี้อยู่นะผม ให้รู้ว่ากูนั้นประสบความสำเร็จแล้วนะผม ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วผมแค่มาโชว์ความเร็วของรถคันนี้เฉยๆนะ พอทำมา6ราวแล้วผมกว่าจะสำเร็จได้ครับผมไอเวน ทุกคนเชื่อเรื่อง Flying Dutchman หรือเปล่าครับ ถ้าคุณเชื่อนะผม เรือลำนั้นครับผมเป็นเรือปริศนาที่เคยอยู่ในโลกจริงๆครับผมเป็นเรือคำสาป ที่ถูกพระเจ้านั้นได้สาปเป็นเรือสีเขียวนั่นนะครับผม ซึ่งใน Jailbreak ครับผมก็มี Flying Dutchman เหมือนกันนะครับผม ก็เดี๋ยวผมก็จะมาบอกวิธีทำกันนะผมว่า Flying Dutchman ของผมมันทำยังไงครับผม แต่ก่อนอื่นนะผมมันต้องทำในที่ที่มันมีฝนตกนะผม ซึ่งตอนนี้บรรยากาศโล่งโจ้งแบบไม่มีฝนมาเลยครับผม ดังนั้นก็ผมจะไปขอพรจากพระเจ้าที่อยู่บนเหนือสูงสุดของจักรวาลแห่งนี้นะผม จากผู้เป็นพระเป็นเจ้า โปรดฟังคำที่ข้าพูด ข้าเป็นเพียงแค่มนุษย์ธรรมดาที่กำลัง รอคำสั่งจากข้าอยู่ ได้โปรด เสกฝนไม่ข้าที โอเค ตอนนี้พระเจ้าใน Jailbreak กับผมมันก็ได้เสกมาแล้วนะผม ก็ ผมจะไปเอาเรือโจรสลัดนะผม แต่ก่อนอื่นวิธีลงมันก็ ลำบากนะผม ผมขอของสิ่งหนึ่งจากพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับผม ได้โปรด เสกสิ่งของ สิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่สามารถล่อนและบินไปได้นะผม ดูเหมือนว่าพระเจ้าจะไม่ฟังคำที่ผมพูดนะ โอเคนะนั่นก็ช่างมันนะผม ผมลงไปอย่างนี้เลย เอ้ย นี่ไงครับผม มันจะลงแบบเละๆครับผม อ่ะ เนี่ยแล้วก็นั่งเรือไปแล้วผม ซึ่งบรรยากาศฝนตกอย่างนี้นะครับผม เรือมันก็จะเล่นช้าอย่างนี้ตามปกตินั่นแหละ ซึ่งผมมีวิธีที่แบบจีเนียสอย่างมากๆเลยผมในการไปทำ Flying Dutchman ตรงนู้นนะผม ตรงซากเรือตรงนู้นเลยครับผม เดี๋ยวผมเปิดแมปให้ดู ตรงนี้เลยครับผม เดี๋ยวผมขอโทรเรียกคนขับฮอก่อนนะผม เอ้า พระเจ้าเพิ่งเสกไอ้นี่ไหมผมนะผม <laughs> แสดงว่าพระเจ้าก็น่าจะ เข้าห้องน้ำอยู่นะผมก็เลยเสกช้า โอเค เดี๋ยวผมขอโทรเรียกคนขับฮอก่อนนะผม
朋友是一个坚韧不拔的纪录片，在香港这座城市的设置。
ไป มาเลย มาเลย โอเค ตอนนี้ฮอก็มาแล้วนะครับผม ไป ผมจะนั่งอยู่ในเรือลำนี้นะ แล้วก็ให้เขานั้นตึงไปอย่างนี้เลย ที่ถามว่าเป็นวิธีที่จีนนั่นก็คือ นี่ครับผม เรือมันก็ จะตึงอยู่กับเฮลิคอปเตอร์ให้เฮลิคอปเตอร์มัน วิ่งไปนะผม ดูดิ ดูดิ อย่างเร็วมากเลยครับผม เดจาวูมาก ตอนนี้เราก็มาถึงที่จุดที่ไปทำ Flying Dutchman อุ้ยฟาดหางจริงๆเดี๋ยวขอลงจากเรือก่อนนะ โอเค ตึงออกตึงออก ตึงออกได้เลยกดดับฮอ มา โอเค และนี่ก็คือสถานที่ไปทำ Flying Dutchman นะ ก็ให้มุ่งหน้าไปยังที่ซากเรือตอนนั้นเลยครับผม แล้วก็พระเจ้าที่อยู่เหนือจักรวาลนี้ครับผม เอ่ม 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 เอ่มเอ่มเอ่ม โอเคได้แล้วครับผม นี่ ครับผมนี่ก็คือคำสาปจากพระเจ้าที่อยู่เหนือจักรวาลแห่งนี้ครับ ไป นี่ก็คือหน้าตาของ Flying Dutchman นะผมที่แบบแต่งสีนะผม ไป เดี๋ยวเรามาดูความหมายของ Flying กันนะครับผมเดี๋ยวคนขับฮออยู่ไหนครับมานี่หน่อย ความหมายของ Flying นั้นก็คือ เรือบินได้นั่นแหละครับ ผมจะให้เขานั้นตึง แล้วก็บินไปทางนี้เลยนี่ I believe can fly ครับผม ดิ โอ้โห โอ้โห ดูดิฮอลำนี้มันไม่ธรรมดาจริงๆนะผม โอ้โหสามารถยกได้ทุกสรรพสิ่งอย่างมากเลยครับ นี่โอ้โห นี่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 เวลาเรากด W แล้วผมนี่ มันจะมีแบบฟองมาอย่างนี้นะ โอ้เหมือนว่าเราขับอยู่โอเค ตึงออกแล้วผมป่าเนี้ยก็หมุนหมุนหมุนไปอย่างนี้โอเคสปริงไลท์ลาวครับผม โอเคไม่ต้องแล้วผมไป ไป อันนี้ก็คือไฟดัตแมนผมอ้าวไปซะแล้ว ป่ะเหลือก็หายไปแล้ว ดักก่อน ผมไป 10 4 3 2 1 0ไปอ้าว อ้าวเพลง อ้าว เอาเพลงมาเจเวเพลเยอร์ are you there อยู่ที่นี่หรือเปล่า อ้าวอยู่ที่นี่หรือเปล่า
อยู่ในใจ
อยู่ในใจครับผม โอ้ มีเสียงนี้ด้วย Meteor are heading to tower the jailbreak. Wow, we don't know how or why this shooting is possible. Oh, you have been seen from the sky. ไปเจอมาจากท้องฟ้าแล้ว อ้าว เรียบร้อย Unknown Circle มัว มัว What was this? อะไรวะเนี่ย Check cover. Look at the sky. ไอคลิปในคลิปบอกกูบอก look at the sky แต่ว่ามันคือ look to the sky เว้ยไอเวนเอ้ย โอ้มเรียบร้อย เรียบร้อย ไปแล้ว มารอบนี้แหละเหยียบกระบาดลูกนี้ครับผม คลิปที่ผมนั้นที่อัดไว้ใน TikTok ครับผม ผมไม่ได้เหยียบกระบะนี้ไว้ครับผม เกตต้องเหยียบครับผม เพราะว่าเราจะได้สปอยเลอร์ฟรีครับผม เอ้ยเอ้ยมีเสียงด้วย นี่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 ช่วยเหยียบครับ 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 คิดว่านั่นน่าจะแตกแล้วมั้ง เรียบร้อย โอเค
ได้ทุกคนใช่ไหม
มา น่าจะไม่ได้ครับ ไม่ได้คนหยิบอะเชียร์มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วกรีดมาแล้ว นี่ไงที่กูกำลังจะบอกอะ
อยู่ไหน
นี่ไง มาแล้ว
มึงอยู่ไหน
เนี่ย อยู่ในเมืองอะ
อยู่ตรงสถานีตำรวจ
เพลงคือเพลงมันดัง โอ้โห มึงจะไปดูตรงไหนเนี่ย
จะตายนะ
ป้ามมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ไอ้เหี้ย อุกกาบาต อุกกาบาตเยอะเลย เยอะเลย ไอ้เหี้ย ไปไป ไอ้กิจมึงอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูจะไปสะพานดูนะ
เออ That video and hitting the bank อ้าว เรียบร้อย
ไอ้เชี่ยอุกกาบาตเชี่ยจริงๆด้วย
เรียบร้อย มีเสียงไซเรนด้วย
อะไรวะ
มาเดี๋ยวดูตรงแบงค์
ทำเหี้ย
ตรงแบงค์ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ม โอ้โห แบงค์ ไอ้เชี่ย
รถตู้กระเด็นเลยเฮียอะไรเนี่ย
เชี่ย บูม สะพานสะพาน
วะอยู่ไหน
บูม โอ้โห
โอ้
โอ้โห เชี่ยแหลก สัตว์
อยู่ไหนมึงอยู่ไหน
ไม่เห็นใครกระเด็นไหม
มึงอยู่ไหน
อยู่ในใจ
อยู่ในเมืองไอ้เหี้ย อยู่ในใจพ่อไง
อยู่ในเมืองกูร่อนล่มอยู่เนี่ยมึงเห็นไหมน่ะ
อ่ะ เห็นแล้ว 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 เน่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 ไอ้เหี้ย
จอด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 ไอ้สัตว์เฮ้ยลงอีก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 
เชี่ยเชี่ยเชี่ย เออ ดูเต็มเต็มไม่ดูเต็มเต็ม เออ นั่นแหละ มึงดูนะ เชี่ย ดูกระบาดไอ้เหี้ย
ไปไหนวะ
โอ้
ไม่น่านะ
ไอ้เหี้ย เมืองพังแล้วไอ้สัตว์ ดูเมือง
จอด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 เอา มานี่มันจะขึ้นมาไหม
ดู มันเริ่มเงียบไปแล้ว เฮ้ย เอาว่ะ <laughs> มาแล้วซิโมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เห็นเรดาร์ที่มองไปยังท้องฟ้าหรือเปล่าอ้าว มาแล้วเกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ครับผม มันเริ่มเงียบแล้วอุกกาบาตเนี่ย เดี๋ยวเรดาร์ โอ้ไม่เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
เอาข้างใน
ท้องฟ้าไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ย เชี่ย
6 ชั่วโมง
โอ้มโอ้โห
โอ้ยรถกูกระเด็นอีกแล้ว
ไอ้เชี่ย ไปแล้ว มองไม่เห็นอะไรเลยไอ้เชี่ย
กูเห็น
โอ้โห มา จอเริ่มละ แฮงนี่เด้ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มอสจะรู้อ่ะ
ไม่มันกำลังจบแล้วมันกำลังจบแล้ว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  เอ้ยเอ้ยนี่
เหี้ยอะไร
จอมันมาแล้วมาแล้วมาแล้วเหมือนอีเวนต์จะจบแล้วอีเวนต์จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
อะไรวะ
Unknown Single บุคคลปริศนา การโจมตีนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจริงเหรอ เรียบร้อย อ้าวมันไม่เหมือนไอตอนนั้นเลยว่ะภู แล้วมันบอกว่าให้ฉันจะปกครองทุกอาชญากรอ่ะ เชี่ยเชี่ยเชี่ยเอ้ยแต่เราขับได้ต่ออ่ะ เดี๋ยวมันจะเริ่มละเริ่มละเริ่มกระพริบกระพริบใหญ่แล้วกระพริบใหญ่แล้ว
เอก
เริ่มกระพริบใหญ่แล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย มันรู้สึกแหลกบ้างไหม
ไม่อะธรรมดาปกติ
ธรรมดา ได้ยินนั่นใช่ไหม
หน้าจอพี่มันเกลียดน้อง
ได้ยินนั่นใช่ไหม ฉันกำลังค้นหาเกี่ยวกับเรื่องเซิร์ฟเวอร์
เรือยังขับอยู่เลยอะไรวะนี่สิ่งเนี้ย
พิว อ้าวเรียบร้อย
แค่เนี้ยนะกระจอกว่ะ
เอ้ยเอ้ยมันไม่ปิดมันไม่ shutdown เซิร์ฟว่ะ เอ้าเฉยเลยครับ เฉยเลย
อะไรวะ
เฮ้ย
อะไรวะ
นี่ อุกกาบาตมันหายแล้วภัยพิบัติทุกอย่างคือจบสิ้นหมดแล้วไอ้ที่เขียนว่า replay 2อ่ะคือ สามารถมาดูได้อีก7ชั่วโมงข้างหน้า ไม่มาดูหรอก7ชั่วโมงอ่ะ
เอ้า
อ้าวไอ้เหี้ย ไปแล้วก็ผม อ้าว อ้าวสะพาน
เอ้ามันพังไปเลยเหรอหรืออะไร
มึงซ่อมไวชิบหายเลยเหี้ย
ทำไม <laughs>
ไอ้เหี้ยซ่อมไวชิบหายเลยดูแบงค์อ่ะเอ้ยเชี่ยแบงค์มึงยังไม่ซ่อมอีกเหรอวะ เอ้ย กูเหลือสงสัยนะแบงค์เนี่ย โอ้
บอสก็มีเรื่องเล่า
โห ไอ้เชี่ยเอ้ย
บอสก็มีเรื่องเล่า
เออ
คือเมื่อกี้
กระบะ
เออโอกาบาตอันสุดท้ายเว้ย กูไปดูมาแล้ว มันคืออุกกาบาตปลอมไหมมึงเชื่อกูไหม
อะไรวะ
กูเดินทะลุอุกกาบาตได้เลยไอ้อุกกาบาตอันสุดท้ายไอ้เหี้ย
อ๋อลองแล้วเหรอ
เออไม่รู้เลย
นี่อันนี้ก็คือหลุมอุกกาบาตลูกใหญ่นะ มึงน่าจะได้เห็นนะกิจ ไอ้เชี่ย เอา
บอส
กูอยู่ไหนเนี่ย
มึงครับ
อ้าว มึงหย่อนตัวลงเหรอ
อยู่ หลังเขา
กูหาตัวมึงอยู่เนี่ย DN เรียบร้อยจบแล้ว